สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดราตรี
เดือนนี้จะคิดยังไง
เจอเสือครับเจอเสือเจอเสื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 อลายพราง ใครนี่เอาบอกชื่อก่อน
บอกชื่อ
โฟโต้ครับ
ดัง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 
โฟโต้ครับ
จำท่ารำได้ไหม <laughs> ลืมแล้วเนาะลูกเนาะ อะไรเอาอะไรมาให้เอาอะไรมาให้ปู่ผลไม้ เอามาให้ปู่โอ้ย เรียกหน่อยเรียกลายเรียกหน่อยลูก ใครไปรับมาลูก
พ่อครับ
พ่อเอ้ยเอาไปเอ้ยเก่ง เก่งเว้ย เก่งจังเลยมาเข้ามาลูกเข้ามา
ใครจะเป็นหนึ่งในน่านน้ำเทศบาลเมืองมุกดาหาร
ช่องอะไรนะเปลี่ยนช่องใหม่เป็นช่องอะไร
4CDI
4CDI
หลากสไตล์
4CDI คือเลข 4 แล้วก็ CDI ภาษาอังกฤษ
เรือ
ชาลีเดลต้าอินเดีย
เรืออยู่แถวทางเขาจะฟังออกได้พี่น้องเด้อ นะครับอยากไปกีดขวางการแข่งขันเรือเที่ยวสำคัญ
มาเต็มยศเลย เดี๋ยวหาเวลาเดี๋ยวจะไปหาเด้อ
นะครับถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานอีกเที่ยวหนึ่งครับพี่น้อง
โอเค
ครับเกี่ยวกันบ้านแต่แก
ฝากช่องด้วยนะครับ
บุรีปัดมือนะครับอ้าว
ช่องน้อยๆคนติดตามเพิ่ง 15,000
ไหนๆจะได้กันแล้วแต่เราอดใจรอจะแป๊บครับเราเหลือเรืออยู่สองเที่ยว และจะเป็นไฮไลท์ของ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับ เจอเสืออีกแล้วครับนี่ เสือ ไป มา เสือพา เสือพลาง เสือลายพาดกร เราจะไปอัปเดตกันนะครับเกี่ยวกับ มันบอกว่า น้ำโขงลด นะ ให้ดูน้ำโขงลดนะครับ หลายวันแล้วนะ วันนี้มาทดสอบกล้องอีก ครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งคลิปล่าสุดผมได้ ลงไปแล้วแต่ว่า ในการตัดต่อเรายังทำ ไม่เป็นนะ มันก็เลยไม่เสถียรตอนนี้ลองดูใหม่นะครับว่ามันจะ เป็นยังไงนะในการตั้งค่าของกล้อง นะครับ เหมือนกับ ช่องใหม่หัดใหม่เลยนะ มี โปรแกรม ที่ไม่เคยใช้ ลองดูครับโปรแกรมนี้เมื่อก่อนเนี่ยผมว่าใช้ยากยาก ลองดูครับลองดู ก็ สวัสดี FC ทุกท่านนะ นี่ผมมาอยู่ที่ ริมโขงนะครับ มุกดาหารนะอันนี้คือจุดที่ ผมได้มา ปฏิบัติหน้าที่3 วันอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้งานก็เสร็จลุล่วงไปเรียบร้อยนะ ก็เกือบนะครับเกือบ นะในการตัดสินเรือแข่ง วันสุดท้าย ก็มีคู่สูสีนะต้องใช้ กล้องวิดีโอตัดสิน นะครับได้ใช้จริงๆเลยครับ แค่เสี้ยวนะครับ ไม่กี่เซนติเมตรนะทุกท่านนะ ต้องใช้กรรมการ นะครับ กรรมการดู จูงน้องเที่ยวเนาะเทศบาลเมืองมุกดาหารโอ้สุดยอดเลยมีตรงให้ ป้ายบอกว่าจูงน้องเที่ยวไปไหนแล้วลาย เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างนะครับทุกท่านนะ ขอคอมเมนต์มาด้วยนะ FC ว่า ภาพชัดเสียงชัดไหมลองดูนะครับ โอ้ตรงนู้นเขามีตกปลาแล้วนะครับ วันนี้ลุงจิมมี่ก็จะพา แม่ครูนะ เดินทาง ไปที่จังหวัดขอนแก่นในช่วงประมาณตี 3 ตี 4เนาะ อาการก็ไม่ค่อยดีนะครับ ยังไม่ถึงวันนัดนะครับแต่ว่าเราก็ต้อง ไปก่อนนะครับ อาการล่าสุดก็มีอาการ ตัวร้อน แล้วก็เจ็บ ซี่โครงนะครับเจ็บซี่โครง
ขอกล้องนะ กูใช้เวลา6 ชั่วโมงครับ
ครับผม ลุงจิมมี่พาเที่ยวครับ
ลุงจิมมี่ครับจิมมี่ค่ะชื่อช่องชื่ออะไรครับ
ลุงจิมมี่พาเที่ยวครับ
จิมมี่พาเที่ยว
ลุงจิมมี่พาเที่ยว อ่ะท่านเราลงไปครับ
จิมมี่พาเที่ยว
เด็กๆก็นี่ฮะตรงที่ทำงานนะครับนี่ วิวดีมากเลยปกติแล้วลุงจิมมี่ก็จะมานั่งตกปลาตรงนี้นะครับแต่เนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับ ต้องดูร้านนะครับดูร้าน ดูแม่ครู นะ เหมือน ทำงาน นะ คนเดียวเลยช่วงนี้นะครับ วันหนึ่งวันหนึ่งก็ลูกค้าก็ไม่เยอะนะครับคนสองคนพอได้ค่าน้ำปูน้ำปลานะครับ แต่วันนี้ก็จะเดินทางอีกแล้ว นะ ตอนแรกคิดว่าจะไปนอนที่ขอนแก่นวันนี้ มันจะมีที่พักตรง เขาเป็นศาลาขนาดใหญ่ให้ ญาตินะครับญาติผู้ป่วยได้ไปนอนนะกางเต็นท์นอน ผมก็เลยมาคิดอีกทีหนึ่ง ถ้าไปตรงนั้น จะลำบากไหมเพราะว่าแม่ครูก็เดินไม่ค่อยได้แล้วนะเจ็บตรง หน้าอกด้านซ้ายเนื่องจาก มันมีสองกรณีคือ วันนั้นล้ม หรืออาจจะเป็นเพราะ เกี่ยวกับ โรคที่เกิดขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจก็เลยไม่อยากพาไปลุยในช่วงคืนนี้ ก็เลยจะออกวันนี้ตี 3ตี 4นะครับ ละลายลงน้ำเลยไปลงน้ำไป ลงน้ำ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 เร็วไป ลงน้ำเร็ว เร็ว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 โดดน้ำโดดน้ำโดดน้ำมามามาเร็ว เร็วเร็วลงน้ำเร็ว มาลายมา ลายมาเร็ว โดด โดด <laughs> เจ้าลายนี่กลัวน้ำทุกท่านกลัวน้ำมาก น้ำลดลงเร็วเร็วทุกท่านเห็นไหม ตอนนั้นที่ตรงนู้นนะที่ลุงจิมมี่ไปออกกำลังเนาะ มันก็จะ ท่วม ขึ้นไปถึงคนเดินนู่นแหละนะ ตอนนี้ลงมาประมาณ ร่วม10 เมตรนะน้ำลง โอ้ทางนู้นได้ปลาแล้ว โอ้ มื้อนี้เป็นพอลิงเดียวบ่
ครับ
พอลิงเดียวได้บ่
เพิ่งมาครับ
อ๋อใส่เดือนบ่ ใส่เดือนบ่
แม่นครับ
อ๋อ
อันนี้มีอยู่ว่าลงครับมัน
โอ้ยเฮาบ่ได้เตรียมอิหยังมาเลย เดี๋ยวมื้อหลังก่อน ไปไหน ปลายังอ่ะ ปลาปากตัวใหญ่บ่4 นิ้วนี่บ่ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ใส่กระดิ่งแล้วตกใจหมดเลย
ครับกำลังกลับครับ
เอาจะกลับแล้ว
ครับผม
เอา เขาว่าบ่เขาเลยบ่
บ่เขาครับมีเขามาล้างโป๊ะ
โอ้เขาล้างโป๊เลยกวน โอ้
เขาไปกวนหรอกผู้หญิงเขาถึงจังหวะเขามาล้างโป๊ะ
โอ้
เขามาล้างโป๊ะครับเลยมันดี มาขึ้นไป กลับบ้าน
เดี๋ยวเราไปดูตัวปลานะจะใหญ่ขนาดไหน อะไรปะ อะไร ไปไป ไปไปไปไล่ไล่ไล่ ไล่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  มาเร็ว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  ไปโดดโดด โดด โดด ไป โหกลมกลืนกับพื้นเลย กลมกลืนมากเลย ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ นี่ไปทางนี้ ไปทางลัดไปทางลัด เดี๋ยวมือใดก่อนเด้อ ไปส่วนอยู่หน้าบ้านเนี่ยแหละเวลามา
ครับผม
<laughs> โหดิน อีสานแห้งแล้งทุกท่าน ดู ดินแยกแตกระแหง เห็นไหมครับ คอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าเสียงภาพเป็นยังไงนะ แต่คลิปก่อนหน้านะ ลงผิดนะครับลงผิดคือแปลงไฟล์ผิด นะ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ นี่ ตรงนี้ center เลย ต่อไปน้ำลดลงไปเรื่อยๆยิ่งตกปลายิ่งสนุก ตอนน้ำใส โอ้โหมันจะมีร่องน้ำ ทำให้ปลาเขารู้สึกได้ว่า เขาต้อง ปีนป่ายขึ้นมา โอเคครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวไปเตรียม ตัวเดินทางนะครับ เข้าจังหวัดขอนแก่น ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ